ไกลๆ <laughs> สอนอเลยเหรอตีกันแล้วเชิญเหรอไม่ตีสิเราอยู่กันแบบน่ารักน่ารัก Have you ever traveled to Taiwan? No. I want to. New hair, yeah.
หนักมาก เป็นตัวนะดานิตาอีกแป๊บนึงจะไปละ
ได้ค่ะ
กินไอติมให้เรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวไปก็ลงเลย Today is your turn to do for our life. <laughs> No, it's near to end of life because we go out. You go out now. ใช่น้องปิ่นผมดำค่ะ เป็นไปคอนในยูวันไหนคะ วันไหนคะ
จำไม่ได้
สามสิบปะหรือสามเอ็ดอะ
มันมียี่สิบเก้ากับสามสิบอะมันมีสองวัน
น่าจะสามสิบ
จำไม่ได้
น่าจะสามสิบค่ะ มียี่สิบเก้ากับสามสิบหรอ <laughs> คือไปสามเอ็ดเมื่อกี้บอก
สามเอ็ดมิถุนา อุ๊ย หนูยังไม่มีโบทอ่ะ
อะไร Maybe เธอ สามสิบแหละ เนาะ เราน่าจะไปวันที่สองป่ะจำไม่ผิด แต่ว่าตอนเนี้ย
ทำอะไรได้บ้างพี่
ตอนเนี้ยอยากได้กัน อ๋อ
ไกล
ไม่เป็นไรได้แหละ ตอนแรกมันดึงไม่ออก
ฮัลโหล โอ้โห
Skin to skin
เพิ่งตื่นชัวร์ ว่างไหมคะว่างไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ว่างงั้นบอกพี่แพทเลยนะ
ด้วยกันเหรอคะ ฮะ
ใช่
คู่
อืม เอ้ย ทำไมมา
ผม เยเมอร์
ฮะ
เมอร์เข้ามาไลฟ์แล้วบอกว่าผม
ผมอะไรผมเปลี่ยน
เป็นไงล่ะเมอร์ เป็นไงล่ะเมอร์
เฮ้ยทำไมมันมา
ไม่อยากได้อะไรเลยค่ะ ไม่รู้ว่า ไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้น คิดไม่ออกอ่ะ ไม่อยากได้อะไรอะญี่ปุ่นอะ อยากไปเที่ยวด้วยได้ไหม ตื่นมาก็เจออะไรใหม่ๆถูกต้อง
เอาคอนแทคเลนส์
<laughs> พี่ตอมยังคงอยากได้คอนแทคเลนส์ อยากได้ตั๋วเครื่องบินบินไปญี่ปุ่นด้วย อ้าวปินไปด้วยดาดา อยากไปเที่ยว
ดาดา
อุ้ยถ้าของให้สามสิบหมายถึงคอนอายุเหรอคะ
คุณพี่คะให้ของไม่ได้นะคะ
ไม่ได้อะค่ะพี่
แนะนำให้ส่งไปที่บอนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูไม่น่าจะ ไปได้ค่ะหมายถึงว่า
คือเดือนเนี้ยถ้าเกิดจะให้ของอะถ้าไม่ใช่วันที่ยี่สิบสามอะรบกวนส่งมาที่บอเลยนะคะ
ยับ กระเป๋าพี่ว่างมาเลยเหรอ ได้ เดี๋ยวหนูจะกระโดดลงไป ใช่ เป็นเข้าคอนถือของไม่ได้นะคะ
คอนไปวันไหนยังยังไม่รู้เลย
จริง <laughs> สรุปไปยี่สิบเก้า หาจัด
ไปทั้งสองวันนะ
บ้านใบเดียวไม่ใช่เหรอ สองเหรอ
น่าจะเลือกไปวันนี้
อืม ไปสามสิบมั้ยแต่ว่าสามสิบวันอาทิตย์ปะ
คือแต่ตอนนี้ก็อยากจะถามตัวเองว่าชีวิตจำอะไรได้บ้าง ตอนนี้จำอะไรไม่ได้เลย
ขอซื้อ บัตรขอซื้อต่อบัตรอันดาค่ะ
เรื่องนี้หนึ่ง
<laughs> มีคนได้ไปแล้วนี่ใช่ไหมบัตรอันดา
อืม
ส่งต่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บัตรอันดา ไม่เพราะบัตรอันดาหนูจะเป็นคนนั่งเอง
<laughs>
ไม่มีใครนั่งได้นะคะ บัตรนั้น เพราะว่าข้ามพี่ตอม บัตรนั้นต้องเป็นหนูนะคะ ส่วนบัตรหนูอ่ะให้คนอื่นไปแทน What plan for Friday night? Play with the dog.
วันนี้ Friday night
แลกบัตรแข็งยังแต่ไปแลกมายัง
ยัง
ยัง แต่ว่าของพี่หนูกดให้พี่ซีน่ะแลกมาแล้ว
เอ๊ะหมายถึงว่าบัตรแข็งเหรอหรือบัตรกระดาษ
ไม่บัตรบัตรกระดาษ
บัตรกระดาษแลกมาแล้ว
บัตรกระดาษแลกแล้ว
เออบัตรแข็งมีปะวันนี้มีปะ
บัตรไม่รู้อะไม่แน่ใจบัตรแข็งรู้หน้างานปะอุ้ยโดนโกงเหรอโดนโกนบง
หรอ
ไม่ต้องหาให้ก็ได้นะคะจริงๆแล้วอะแต่โดนโกงไม่สนุกเลยหนูเคยโดนมาละอัลบั้มสุดท้ายของ เจ บี เจ ตอนนั้นติ่ง เจ บี เจ โอ้ขอบคุณค่ะตอนนั้นติ่ง เจ บี เจ จับไอโปรดิวใช่ปะ
เออ
แล้วเป็นบั้มสุดท้ายแล้วสั่งไปแล้วแล้วโดนโกงคือแบบแซดมากแล้วหาซื้อไม่ได้แล้วอะนึกออกปะบั้มสุดท้ายอะพาบัวไปด้วยนะโอ้ยน้องน้องอยากไปเหรอแต่ว่าไม่มีบัตรแล้วอะทุกคนคือให้คนอื่นไปแล้วอ๋อจะได้เงินคืนแล้วส่งบัตรตำรวจกับบัตรบันทึกประจำวันไปขู่เฮ้ยรักเกินคุณพี่ต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้อย่าให้
อืม ทำถูก
ถูกอย่าให้ใครมาทำอะไรเราได้
แล้วคือวันนั้นที่เราจ่ายค่าจอดรถอะเป็นแบงค์อย่างเงี้ยพี่คนนั้นก็คือต้องแยกไปข้างบน
ยังคงโดนโกงเหมือนเดิมจบ
ถ้าทุกคนถามว่าเงินที่ทุกคนให้มาทำอะไรก็คือขึ้นทางด่วน
ขึ้นทางด่วนกับจ่ายค่าจอด
จ่ายค่าจอดรถเติมน้ำมันค่ะ
แล้วไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม
เก่งเองไปเลย
ชุดเนี่ยนะเอาเดี๋ยวกลับมาบ้านเหรอ
ไม่กลับมาเลยโอ้โหไปเล่นกับเวนดี้ต้องสวยขนาดนั้นเลย
ไม่เราจะไปอยู่ไหน
ออกกลับบ้าน
เออ
กลับบ้านกลับบ้านเออถ้าไปเล่นกับเวนดี้ต้องสวยขนาดนั้นเลย
อ๋อพี่คริสเอาบัตรให้บัวหนึ่งใบอ๋อโอ้ยพี่เมย์ไม่เป็นไรเลยนะจริงๆแล้วว่าเดี๋ยวมันแบบเหนื่อยอ่ะอ๋อพี่คริสให้บัตรบัวหนึ่งใบ
อืมเก็บละเก็บละ
วันเดียวกันไหมอ่ะสรุปแล้วอะ
ถูกเลยไม่ได้ว่า
เดี๋ยวมือว่าง ไม่เคยบกนะเมื่อจริงเหรอ หนูอะตอนนั้นอะมีบงพีพีแต่ไปคอนทีไรลืมเอาไปทุกทีเลย งงมากลืมเอาไปทุกที่เลยเวลามีคอนอะ แต่ว่าแล้ววันแล้ววันคอนพีพีใช่ป่ะเอาบงไปนะ แต่ซื้อถ่านผิดไซส์ สรุปโบกแบบไม่มีไฟอะ ชีวิตคอนเทนต์เกินคุณพี่ New hair, yeah. Oh, good afternoon. Another Philippines. พี่เมย์บอกว่ามิวนิกก็ไป
ทุกคนไป
จริง ทุกคนไปคอนไอยู
ก็มันเป็นคอนแบบเป็นคอนในประวัติศาสตร์ค่ะ
จริง
ก็ต้องไป
นานๆทีจะมีนะคะ ของดีไม่ได้มีบ่อย
เลิศ
ๆ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ของดีไม่ได้มีบ่อยๆนะคะทุกคน คอนที่เรารักอะศิลปินที่เราชอบอะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นนะถ้ามีโอกาสไปได้อยากให้ทุกคนไป ไม่ว่ากับแบบกับใครก็ตามนะคะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่า เออ มันจะ นึกออกไหมเมื่อไหร่ หนูเคยแบบ ไปคอน เอ็กโซ ตอนยังมีแบบ เออ นั่นแหละ <laughs> พูดได้เดี๋ยวรอ เพิ่งมาดูผมดำแล้ว yeah โอ้ what twenty-four November you go where you go when where บอกว่า see you twenty-four November
จะจัด
ยูจัดยี่สิบสี่เหรอ แจ้งแล้วเหรอ
ว่า ยังไม่ยังไม่ เพราะว่า
ยังไม่เคาะ
ยังไม่มีสถานที่เลยค่ะตอนนี้
but my birthday maybe sixteen my birthday event maybe sixteen ค่ะ เออ ใช่ But not sure, but maybe. Yeah, sixteen November. My birthday is thirteen November. Yeah, but but not sure time and place. ใช่พี่ฝ้ายหนูลุคใหม่เป็นไงหนูตัดผมแล้ว A new look. Yep. Okay, you guys, I think it's time to say goodbye. ทุกคนคะเดี๋ยวจะต้องไปแล้วนะคะ พี่อะตอมจะไปหาหมอฟันนะคะทุกคน
ไปค่ะนาริตา
ถ้าจัดยี่สิบสี่หนูเกิดยี่สิบห้าเอ้ย ถ้ายี่สิบสี่เป็นวันเกิด อภิชยาเขาจัดยี่สิบสี่สเปคแซฟฟิกเหรอคะ
ยังไม่เคาะเลยทั้งนั้น
ยังไม่เคาะนะคะ
แต่น่าจะ
ทุกคนยังไม่
ประมาณนั้น
ประมาณประมาณของปิ่นก็คือประมาณเหมือนกันประมาณสิบคือพยายามจัดใกล้ๆกันเผื่อใครบินมาจะได้แบบว่าถ้าอยากมาสองคน เอ้ย มางานทั้งสองคนอะไรเงี้ยจะได้แบบใกล้ๆกันไม่ต้องแบบไกลกันมากอะไรเงี้ยแบบต้องบินมาแบบนานหรือว่าแบบต้องมีไปบินกลับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยพยายามจัดให้อาทิตย์ใกล้ๆกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะฝากความคิดถึงตอมตอมตอมมาหันหน้ามันสักหน่อยเลยมา
ตอมตอมหน้า
จะ bye bye ละ
ตอมตอมเป็นเต้าหู้
ใช่ไหม bye bye คนละอาทิตย์ติดกันใช่ bye bye นะคะทุกคน
บายบาย
Your birthday two weeks after my birthday. Oh, really? Bye bye, you guys. See you next time.
See you next time ที่หมายถึงเดี๋ยวมาละ เดี๋ยวฉันมาละ
ไอ้จะไลฟ์
<laughs> เดี๋ยวฉันน่าจะกลับอะไร
ได้เดี๋ยวกลับมาเจอไลฟ์พี่ตอมนะคะแล้วเดี๋ยวหนูก็จะนั่งอยู่ข้างหลังเหมือนกัน <laughs> บ๊ายบาย Bless you. See you.
สภาพสภาพโต๊ะคือบ่ได้เลย